สวัสดีจ้า จากเพจบ้านน็อคดาวน์และที่ดินแม่ออมสิน FC เพจแม่ออมสินจ้า FC คลิปนี้มาอัปเดตความคืบหน้าบ้านทรงไทยประยุกต์ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ได้รีวิวนะคะตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตนะคะ ตอนนี้บ้านก็เกือบ 100% แล้วนะคะกำลังทำการเก็บสีนะคะขั้นตอนสุดท้าย หลังนี้ก็ขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องน้ำ 1 ระเบียง ตัวบ้านกว้าง 6 เมตร ยาว 7 เมตร พื้นที่ใช้สอย 42 ตารางเมตร ความสูงของบ้านนะคะจากพื้นดินนะคะถึงพื้นบ้านนะคะอยู่ที่ 80 เซน มีบันได 3 ขั้น วัสดุภายนอกนะคะก็จะเป็นไม้เก่านะคะ เนื้อแข็งรวมนะคะ รวมหลายๆชนิดด้วยกัน ก็จะมีหลังนี้ก็มีบันไดข้างหลังด้วยนะคะ 3 ขั้น มีเสาอยู่ด้วยกันทั้งหมด 9 ต้นนะคะ ขนาดหน้าเสาก็จะเป็นขนาดมาตรฐานที่ทางร้านใช้ หลังคาเป็นกระเบื้องลอนคู่นะคะ สีน้ำตาล หน้าเสาอยู่ที่ 6x6 นิ้วนะคะ ราวระเบียงนะคะ แล้วก็ราวบันไดนะคะ ก็ เป็นลูกกลึงนะคะ ประตูด้านหน้านะคะจะเป็นประตูไม้นะคะ บานเลื่อนบานสไลด์ กว้าง 2.80 เมตรนะคะ สูง 2 เมตร ก็ขึ้นมาก็จะมีระเบียงนะคะ อยู่ข้างหน้าแล้วก็มีที่นั่งนะคะ 2 ฝั่ง ความกว้างของห้องโถงนะคะ ก็กว้าง 3 เมตรนะคะ แล้วก็ลึกสุดนะคะ อยู่ที่ 7 เมตรนะคะ รวมห้องน้ำ ห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นสำหรับหลังนี้นะคะ จะเป็นประตูเลื่อนนะคะ เปิดได้ฝั่งเดียว ก็แต่ละหลังนะคะ จะมีรายละเอียดแตกต่างกัน ภายในนะคะ ก็จะกรุด้วยไม้นะคะ แล้วก็สมาร์ทบอร์ดนะคะ เพดานจะเป็นไม้นะคะ ส่วน ข้างฝานะคะ ก็สำหรับหลังนี้นะคะ เป็นสมาร์ทบอร์ดนะคะ ทาสีขาว ซึ่งแต่ละหลังนะคะจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปนะคะ ก็อยู่ที่ความต้องการนะคะของเจ้าของบ้านนะคะ แต่ละท่านนะคะไม่เหมือนกันนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ แล้วก็ต้องการที่จะติดตั้งแอร์นะคะ ตรงไหนของบ้านนะคะ ก็แจ้งได้นะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตนะคะ ทีมช่างก็จะเดินระบบไฟไว้ให้นะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเก็บสีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ปลั๊กเปิดปิดไฟนะคะ แล้วก็ ห้องน้ำนะคะ ก็จะเปิด เป็นประตูสไลด์นะคะ ห้องน้ำก็สามารถแจ้งได้นะคะว่าต้องการ โทนกระเบื้องนะคะ ห้องน้ำนะคะเป็นแบบไหนนะคะ ก็แจ้งได้ แล้วก็จะมีประตู บานกระทุ้งนะคะ หน้าต่างบานกระทุ้งระบายอากาศของห้องน้ำ ทุกหลังนะคะก็จะมีพร้อมนะคะ ทั้งระบบน้ำนะคะ ระบบไฟแล้วก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ให้นะคะ สนใจบ้านนะคะ ก็แนะนำให้โทรสอบถามตามเบอร์นะคะ จะได้คำตอบที่รวดเร็ว หากสนใจที่จะเข้ามาชมบ้านจริงที่หน้าร้านนะคะ แนะนำให้โทรสอบถามก่อนนะคะ เพราะว่า ในบางช่วงนะคะ ก็อาจไม่ได้มีงานให้ชมนะคะ ก็แนะนำให้โทรก่อนนะคะ ส่วนการลงคลิปนะคะ ก็จะลงคลิปเป็นช่วงๆเช่นเดียวกันนะคะ สามารถติดตามงานได้ทั้ง2ช่องทางนะคะ ทั้งทางเพจและ YouTube ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมแนะนำให้โทรสอบถามนะคะ หากคอมเมนต์ไว้นะคะ ก็อาจจะตอบช้านะคะ พบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ